เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าตอนที่วง Blur เข้าห้องอัดเสียงทำเพลง Song ทู พวกเขาไม่ได้ตั้งเป้าว่าจะทำซิงเกิลดังที่ต้องฮิตติดหูระดับโลกอะไรกันขนาดนั้น เพราะจริงๆแล้ว นี่เป็นเพลงที่พวกเขาแค่จะทำเอาฮาครับ ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับ นี่เป็นเพลงที่เขาทำกันตลกๆเพื่อล้อเลียนกระแส fever ของ sound ดนตรี grunge rock ทางฝั่งอเมริกาเท่านั้นเลยครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นก็คือ Song ทู ดันกลายเป็นตลกร้ายของวง Blur ไปซะเอง เพราะมันได้กลายเป็นหนึ่งในเพลงที่ฮิตระดับ mainstream มากที่สุด เท่าที่วงเคยทำมา Song ทู คืออะไร และทำไมต้องชื่อ Song ทู และมันได้กลายเป็นหนึ่งในสุดยอดเพลงฮิตประจำโลกกีฬาได้อย่างไร เราไปติดตามพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้ครับ
I got my head checked.
การทำเพลงฮิตมันถือเป็นหนึ่งในศาสตร์ที่ลี้ลับมากนะครับ นั่นก็เพราะมันไม่มีสูตรสำเร็จอะไรทั้งนั้นที่การันตีว่าเพลงเพลงหนึ่งจะกลายเป็นเพลงที่ประสบความสำเร็จ บางครั้งคุณตั้งใจจะแต่งเพลงฮิต มันก็อาจจะฮิตหรือไม่ฮิตก็ได้ บางครั้งมันก็เกี่ยวกับเรื่องของ เอ็ม วี หรือบางครั้งคุณมั่นใจว่าการตลาดแบบเกาะกระแสจะช่วย แต่มันก็ไม่เกิดขึ้น ในขณะที่บางครั้งคุณไม่ได้ตั้งใจทำมันด้วยซ้ำ แต่มันก็ดันทะลึ่งดังเป็นพลุแตก เราก็เคยเห็นกันมาหมดแล้วครับ นั่นก็เช่นเดียวกับเพลง Song ทู ของวง Blur ที่จัดอยู่ในหมวดดังแบบไม่ตั้งใจ แต่ความพีคที่ทำให้เพลงเพลงนี้มี story เพี้ยนๆที่แตกต่างจากเพลงไม่ตั้งใจดังเพลงอื่นๆก็คือ มันเป็นเพลงที่แทบจะถูกจัดอยู่ในหมวด parody กันอยู่แล้ว ซึ่งงานในสไตล์ parody เนี่ยมันคือการสร้างงานใดๆก็ตามในแบบที่ล้อเลียนต้นฉบับแบบจงใจเลยครับ อาทิเช่นหนังอย่าง Fast Feel Love Scary Movie Austin Power หรือเพลง Still Waiting ของ Sum สี่สิบเอ็ด ที่ตั้งใจทำ เอ็ม วี ออกมาเป็นสไตล์ล้อเลียนศิลปินแนว garage rock ที่ชอบใช้คำนำหน้าวงด้วยคำว่า The กันสารพัดวงในยุคนั้น อาทิเช่น The Stroke The Wire The White Stripes และจุดเริ่มต้นของ Song ทู มันแทบจะเดินมาในทางนี้เลยครับ คือเราต้องเกริ่นกันโดยคร่าวๆกันก่อนนะครับว่าวง Blur เนี่ยเป็นวงร็อกจากอังกฤษที่โด่งดังขึ้นในช่วงที่วงดนตรีสไตล์ Britpop กำลังเบ่งบาน โดยมีวงสี่จตุรเทพอย่าง Blur Oasis Suede และ Pulp เป็นหัวหอกทะลวงฟัน โดยทุกวงเนี่ยเป็นวงระดับคุณภาพทั้งนั้นครับ แต่ถ้าพูดถึงความโด่งดังในทาง mainstream ไม่ว่าจะในแง่ของบทเพลงหรือภาพลักษณ์เนี่ยวง Oasis น่าจะเป็นวงเดียวที่สามารถพูดได้เต็มปากว่าเป็นวงฮิตติดตลาดคนทั่วไปได้มากที่สุด ซึ่งน่าจะสวนทางกับวง Blur นะครับ เพราะถึงแม้ว่า Blur จะถือเป็นวงที่ประสบความสำเร็จอยู่พอตัว แต่พวกเขายังไม่ถึงขั้นตีตลาดโด่งดังไปทั่วทุกมุมโลกขนาดนั้น โดยเฉพาะที่สหรัฐอเมริกาที่พวกเขายังคงปักหมุดสร้างชื่อแบบเต็มๆไม่ได้สักที แต่ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไป เพราะการทำเพลงเพี้ยนๆแบบตั้งใจฮาแต่ไม่ตั้งใจดังของพวกเขา อย่าง Song Two เนี่ยแหละครับ จุดเริ่มต้นของ Song Two เกิดขึ้นจาก frontman ของวงอย่างเดมอนอัลบานที่อัด demo มาคนเดียวแบบหยาบๆด้วยกีตาร์โปร่งหนึ่งตัว ตีคอร์ดวนไปเรื่อยๆ สลับกับผิวปากในท่อนคอรัส ใช่ครับ ท่อนสุดฮิตเพลงนี้ไม่ได้ร้องว่าวูฮูตั้งแต่แรกนะครับ มันเป็นแค่การผิวปากเท่านั้น ซึ่งเดมอนบอกว่ามันเป็นเพลงซึมๆที่เหมาะกับการใช้เปิดในเลาส์ของโรงแรมเกรด B สุดๆ แล้วจังหวะ tempo มันก็ช้าแบบ slow life มากๆ คือถ้าใครพักผ่อนน้อยๆ หรือเพิ่งกินยาแก้แพ้มา คุณอาจจะฟังแล้วหลับได้เลยนะครับ แต่ก็ไม่รู้ด้วยเหตุผลกลใด สมาชิกทุกคนในวงก็ตัดสินใจหยิบเพลงนี้มาดัดแปลงปรับเปลี่ยนกันขำๆในอัลบั้มที่ ห้า ของพวกเขา ซึ่งถ้าหากนี่คือช่วงเวลาปกติทั่วไป วง Blur จะไม่มีวันสนใจหยิบ demo เพลงแบบ Song Two มาทำเป็นเพลงร็อกเสียงดังๆโฉงฉางแบบนี้แน่นอนครับ แต่ก็เป็นโชคดีสำหรับแฟนเพลงอย่างพวกเรา เพราะเกรแฮม คอกซอนมือกีตาร์ของวง เคยเล่าให้ฟังว่า ในช่วงเวลาที่กำลังทำอัลบั้มที่ ห้า พวกเขากำลังอยู่ในภาวะตีบตันและเบื่อหน่ายกับสไตล์ดนตรีของตัวเองอยู่พอตัว มันเป็นช่วงเวลาที่ทุกๆคนในวงกำลังเหนื่อย กำลังอยากพักการทำเพลงสไตล์เดิมๆของตัวเอง Blur ต้องการแรงจูงใจครับ พวกเขาอยากจะกลับมาทำดนตรีในแบบที่ทำให้แฟนเพลงรู้สึกตื่นเต้นได้อีกครั้ง ซึ่งถ้าใครเคยดูหนังเรื่อง That Thing You Do มาก่อน คุณจะรู้ว่ากระบวนการดัดแปลงเพลงนี้มันคล้ายๆกันเลยครับ อย่างแรกเลยก็คือพวกเขาเปลี่ยน Song Two จากเพลงช้าให้เป็นเพลงเร็ว พวกเขาเร่ง tempo เร็วขึ้น แล้วสาดกีตาร์กับเบสเสียงแตกๆเข้ามา โดยมีหลักการเบื้องต้นง่ายๆเลยก็คือ เล่นยังไงก็ได้ ให้เสียงดังที่สุด นั่นก็เลยส่งผลต่อไปถึงนักร้องนำอย่างเดมอน เพราะเขาจะผิวปากเหมือนใน demo ไม่ได้แล้วครับ เนื่องจากมันจะโดนเสียงเครื่องดนตรีกลบหมดเกลี้ยง และนั่นก็คือที่มาของการกำเนิดของคำว่า จากบทสัมภาษณ์ของเดมอนที่เคยพูดเอาไว้นะครับ เขาบอกว่าเขาร้องวูฮูไปอย่างนั้นแหละครับ เพราะจริงๆแล้วก็คือเขาไม่รู้ว่าจะเอาคำไหนมาใส่ดีมากกว่า ถึงตอนนี้มันก็เลยเป็นการทำเพลงเล่นแบบเอามันกันจริงๆเลยครับ คือมันเป็นการทำแบบไม่คิดเยอะ เหมือนเกือบๆจะใส่มั่วเลยด้วยซ้ำ แล้วพวกเขาก็เริ่มคุยกันบ้างแล้วว่า เออ งั้นเราลองแกล้งบอกค่ายว่าเราจะใช้เพลงนี้เป็นซิงเกิลกันดีไหม พวกผู้บริหารมันคงจะปวดหัวแน่ๆที่เราทำเพลงกึ่งๆ parody ล้อเลียนดนตรีฝั่งอเมริกาอย่าง grunge rock หรือพวก Seattle Sound แม่งต้องฮาแน่นอน อะไรแบบนี้ครับ บทเพลง Song ทู ใช้กระบวนการอัดเสียงแค่ราวๆ สิบห้า นาทีเท่านั้นนะครับ โดยที่อเล็กซ์เจมมือเบสของวงยังเมาค้างอยู่เลยด้วยซ้ำในระหว่างที่ทำงานชิ้นนี้ ขณะที่เดมอนก็เขียนเนื้อเพลงง่ายๆฮาๆลงไปแบบไม่มีความหมายลึกซึ้งอะไรทั้งสิ้น แกรมคอกซอนมือกีตาร์ของวงบอกว่าตอนแรกเนี่ยเดมอนก็เคยพยายามลองเปลี่ยนเนื้อเพลงให้มีความจริงจังซีเรียสขึ้นอยู่เหมือนกัน แต่พอลองซ้อมกันทั้งวงจริงๆมันไม่ได้ครับ Energy มันไม่มาเลย มันไม่เหมือนกับตอนที่ใช้เนื้อเพลงในแบบแรกสักนิด ฉะนั้นพวกเขาจึงเลือกใช้เนื้อเพลงแบบเดิมไป แล้วทุกๆครั้งที่ลองซ้อมกันก็คือ มันฟังแล้วมันมาก แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าใครเป็นแฟนเพลงวง Blur ในยุคนั้นก็จะรู้ดีว่า Song ทู เนี่ย มันเป็นเพลงใหม่ที่วัดใจแฟนๆของวง Blur อยู่พอตัวนะครับ เพราะมันไม่มีอะไรที่ฟังดูเป็น Blur เลยสักนิด มันฟังแล้วเหมือนพวก Rock American อย่างเนอร์วาน่าอะไรแบบนั้นมากกว่า ซึ่งผมก็ต้องย้ำอีกรอบว่า มันเป็นอย่างนั้นก็เพราะพวกเขาทำเพลงนี้เอาฮานั่นแหละครับ และก็คิดว่าพวกผู้ใหญ่ของทางค่ายจะไม่อนุมัติเพลงนี้ให้อย่างแน่นอน อย่าว่าแต่ซิงเกิลเปิดตัวเลยครับ เอาแค่ยัดเป็นหนึ่งในเพลงของอัลบั้มจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ด้วยซ้ำ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันกลับตรงกันข้ามกับสิ่งที่วง Blur คิดอย่างเหลือเชื่อ เพราะบรรดาผู้บริหารและโปรดิวเซอร์ต่างก็ชอบ Song Two กันสุดๆ แล้วไฟเขียวให้เป็นซิงเกิลโปรโมททันที
Beetle bum, what you done? She's a gun. Now what you done? Beetle bum, get nothing done.
ถึงตรงนี้เนี่ย หลายๆคนอาจจะมีคำถามว่า แล้วทำไมมันต้องชื่อ Song Two ด้วยวะ ผมจะบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรซับซ้อนขนาดนั้นเลยครับ เพราะเรื่องของเรื่องก็คือ วงมันคิดชื่อเพลงกันไม่ออก ตอนนั้นพวกเขารู้แค่ว่าจะบรรจุมันเป็นเพลงลำดับที่สองของอัลบั้ม ก็เลยเขียนกำกับไว้คร่าวๆแค่ว่า Song Two หรือแปลเป็นไทยว่าเพลงที่สองนั่นแหละครับ และยิ่งเวลาผ่านไป พวกเขาก็ยังคิดชื่อเพลงไม่ออกกันสักที แล้วก็เรียก Song Two Song Two กันมาเรื่อยๆจนติดปาก ประกอบกับมันมีความบังเอิญของเพลงนี้ที่เกี่ยวกับเลขสองอยู่หลายอย่างนะครับ อาทิเช่น เพลงนี้อยู่ลำดับที่สองของอัลบั้ม มันเป็นเพลงสั้นๆที่ยาวแค่สองนาทีกับอีกสองวินาที มีสอง verse สองคอรัส และท่อนฮุกสุดฮิตคำว่าวูฮู นั่นก็สองคำนะครับ ฉะนั้นในเมื่อคิดอะไรกันไม่ออก แล้วทุกขั้นตอนก็ทำกันมาแบบนัวๆขนาดนี้ สุดท้ายวงก็เลยตัดสินใจใช้ตั้งชื่อว่า Song ทู แม่งเลยครับ บทเพลง Song ทู ถูกปล่อยให้ทุกคนได้ฟังเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด และมันทำให้แฟนเพลงของวง Blur และทุกๆคนทั่วโลกขวัญกระเจิงจริงๆครับ ดนตรีมันติดหูมาก ร้องตามง่าย เล่นง่าย ร้องกันได้ทุกที่ และมันได้กลายเป็นเพลงที่ปักหมุดให้ Blur มีความเป็น mainstream เข้าถึงได้ง่ายกว่าสมัยก่อนหลายเท่าตัว แถมยังสร้างชื่อดังระเบิดระเบ้อที่อเมริกากันได้จริงๆสักที ซึ่งเป็นหมุดหมายที่พวกเขาไม่เคยไปถึงมาก่อนแม้กระทั่งยุคทองตอนออกอัลบั้ม Park Life นะครับ และพวกเขาทำสำเร็จด้วยเพลงที่ทำกันเล่นๆเพื่อล้อเลียนเพลง Grunge เท่านั้น เพลงที่เป็นหนึ่งในเพลงที่สั้นที่สุด ง่ายที่สุด เสร็จเร็วที่สุด มันดีจนถึงขั้นที่ได้รับการขนานนามจากคนในวงการว่า นี่คือการแต่งเพลงล้อเลียนที่เจ๋งที่สุดเท่าที่อุตสาหกรรมดนตรีเคยทำกันมา คือมันดีซะจนไม่มีใครคิดว่านี่คือเพลงที่ทำด้วยแนวคิดแบบพาโรดี้ด้วยซ้ำ เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย Song Two ไม่ใช่เพลงในแบบที่ได้รางวัลเชิดชูความสำเร็จอะไรมากมายนะครับ และมันแทบไม่เคยติดชาร์ตอันดับหนึ่งที่สำนักใหญ่ๆอย่างจริงจัง มันเคยขึ้นสูงสุดเป็นอันดับสองใน ยู เค Single Chart อันดับสี่ที่ออสเตรเลีย และขึ้นอันดับหกใน ยู เอส Billboard Modern Rock Track พร้อมทั้งถูกเสนอชื่อเข้าชิง Best British Single และ Best British Video ในงานประกาศรางวัล Brit Award หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด แต่ก็ไม่ได้รางวัลอะไร ถึงกระนั้นครับ เพลงระดับรางวัลกับเพลงฮิตติดตลาดมันเป็นคนละเรื่องกันนะครับ เพราะ Song Two มันเป็นเพลงฟังง่ายๆ เข้าใจง่ายๆ ที่สามารถเข้าถึงแฟนเพลงได้ทั่วโลก และเพลงแบบนี้แหละครับ ที่จะสามารถถูกนำไปใช้โปรโมทสินค้าได้สารพัดรูปแบบ ไล่ตั้งแต่วงการคอมพิวเตอร์อย่าง Intel หรือแวดวงยานยนต์อย่าง Mercedes-Benz Toyota บี เอ็ม ดับเบิลยู และก็ Nissan ที่ต่างก็เคยซื้อเพลงของพวกเขาไปใช้ การ์ตูน The Simpsons ก็เคยนำไปประกอบเป็นซาวด์แทร็ก เรื่อยไปจนถึงหนังอย่าง Shoot 'em Up หรือว่า Starship Trooper คือมันถูกใช้ไปเรื่อยในทุกๆวงการครับ ซึ่งแน่นอนว่าวงการกีฬาก็ย่อมไม่ใช่ข้อยกเว้น เพราะ Song Two มันเป็นเพลงในแบบที่เหมาะกับกีฬาสุดๆ และมันก็คงไม่มีอะไรที่จะดีไปกว่าการถูกหยิบนำไปใช้ในวิดีโอเกม FIFA Road to World Cup เก้าสิบแปด ซึ่งเป็นเกมที่ดังระเบิดระเบ้อและจัดจำหน่ายไปทั่วทั้งโลก ชนิดที่เคยมีคำพูดว่า หลายๆคนเนี่ยรู้จักวง Blur ครั้งแรกจากเกมเกมนี้เลยด้วยซ้ำครับ แถมมันยังถูกนำกลับมาใช้ซ้ำในเกม FIFA อีกหลายต่อหลายภาค คุณก็ต้องลองนึกภาพดูครับว่าคุณจะได้ยินเพลงนี้กรอกหูในทุกๆครั้งที่คุณเปิดเกมนี้เล่น แล้วก็วนลูปไปเรื่อยๆไม่รู้จบ ฉะนั้นนี่จึงเป็นเคล็ดลับการเอาเพลงยัดใส่สมองคนฟังแบบเนียนๆ ที่ทรงพลังพอๆกับยุครุ่งเรืองของพวกคลื่น A-Time ที่สะกดจิตเราด้วยการเปิดเพลงค่ายแกรมมี่ให้ฟังทั้งวันทั้งคืนแบบนั้นเลยครับ จะชอบหรือไม่ชอบก็เรื่องหนึ่งนะ แต่คุณจะจำมันได้แม่นเลยครับ ทีมฟุตบอลหลายๆทีมเคยใช้เพลงนี้บรรเลงในสนามตอนที่ทีมยิงประตูได้ อาทิเช่นทีมชาติญี่ปุ่น สโมสรซังเปาลี ยูเวนตุส หรือทีมในออสเตรเลียอย่างเวสเทิร์นยูไนเต็ด เรื่อยไปจนถึงเวทีใหญ่อย่างฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง และเหล่าทีมฮอกกี้น้ำแข็งสารพัดทีมในศึก เอ็น เอช แอล ในสหรัฐอเมริกา ไมเคิลบิสปิง นักชกดีกรีแชมป์โลกของศึก ยู เอฟ ซี ก็ใช้ Song two เป็นเพลงเปิดตัวก่อนขึ้นสังเวียนนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นแค่เหล่านักกีฬาดังๆและทีมดังๆที่เรานึกออก ไม่นับทีมกีฬาเล็กๆทั่วโลกอีกสารพัด หรือพวกการแข่งขันฟุตซอลทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆเรื่อยมาจนถึงระดับอบต. Song two มันเป็นเพลง mass ที่ทะลุทะลวงไปทุกหย่อมหญ้า ไม่เว้นแม้กระทั่งกองทัพสหรัฐอเมริกาที่ครั้งหนึ่งก็เคยพยายามขอซื้อลิขสิทธิ์ไปโปรโมทเครื่องบินสเตลรุ่นใหม่ แต่ก็โดนปฏิเสธจากทางวงไป เนื่องจากพวกเขาไม่สนับสนุนสินค้าใดๆก็ตามที่เกี่ยวกับการทำสงคราม และพอเวลาผ่านไปหลังจากนั้น สิบถึงยี่สิบ ปี เพลงนี้ก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของเพลงในวงการกีฬาไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย ทุกๆคนร้องมันได้แบบเดียวกับที่ร้อง We Will Rock You We Are the Champion หรือ Seven Nation Army มันไม่ต่างอะไรกับพวกเพลงบังคับในงานกีฬาสีที่หลายๆคนรู้จักและร้องเป็น และก็เหมือนกับเพลงอมตะทุกๆเพลงบนโลกใบนี้ ที่ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีวง Blur อีกแล้ว แต่ Song two จะยังคงเป็นเพลงที่ถูกเปิดดังกระหึ่มในสนามกีฬา คลอไปกับเสียงของแฟนๆในท่อนคอรัส ที่ขึ้นหิ่งคลาสสิก แบบนั้นต่อไปไม่รู้จบครับ เพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องทั้งหมดนี้ยังไงบ้าง สามารถแลกเปลี่ยนคอมเมนต์กันได้ตามอัธยาศัยนะครับ That Football That Moment วันนี้ต้องลาไปก่อน จนกว่าจะเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
It wasn't easy, but nothing is.